ข้อ 322 อรรถกถาวิภังค์ว่าจริงอยู่บุคคลผู้มีความปรารถนาใหญ่ย่อมเป็นผู้ปรารถนาจะประกาศศีลหรือคันธะหรือธุดงคคุณโดยที่สุดแม้สักว่าการอยู่ในป่าของตนแม้มีประมาณเล็กน้อยแก่มหาชนผู้รู้อยู่นั่นเทียวเหมือนพ่อค้าผู้ห่อของไว้ด้วยชายพกหรือเอาห่อเครื่องประดับด้วยมือแล้วใส่ของที่ควรใส่ลงแม้ในพกเมื่อมหาชนเห็นอยู่นั่นแลย่อมจัดแจงขายด้วยปากว่าเชิญรับวงเล็บซื้อสิ่งโน้นสิ่งโน้นฉะนั้นก็แลครั้นประกาศแล้วไม่พูดว่าพอละย่อมรับปัจจัยทั้งหลายที่เขานำเข้ามาแม้ด้วยเกวียนจึงอยู่สภาพสามอย่างอันใครๆไม่อาจจะให้เต็มได้คือไฟไม่อาจให้เต็มได้ด้วยเชื้อมหาสมุทรไม่อาจให้เต็มได้ด้วยน้ำคนมากๆไม่อาจให้เต็มได้ด้วยปัจจัยทั้งหลายบุคคลให้ปัจจัยทั้งหลายเป็นอันมากก็ไม่พึงยังแม้สภาพทั้งสามเหล่านี้คือกองไฟหนึ่งมหาสมุทรหนึ่งแม้คนมากๆหนึ่งให้เต็มได้ฎีกาวิภังค์นั้นว่าย่อมเป็นผู้ใคร่เพื่อจะประกาศแก่มหาชนผู้รู้อยู่นั่นแลยิ่งยิ่งขึ้นไปประดุจว่าคอยเตือนอยู่บทว่าปัจจเยได้แก่ซึ่งปัจจัยมีเชื้อเป็นต้นอนุฎีกาว่าบทว่าอุปาทานาธิปัจจเยความว่าปัจจัยอันเป็นเหตุให้เต็มมีเชื้อน้ำและจีวรเป็นต้น